ตอนนี้เรา
เป็นเด็กเรียนปทุ
พามาอยู่ในที่เกิดเหตุ อันนี้ปทุมคงคาเหรอ
มคงคาครับ
อันนี้คือเสื้อของคนเจ็บใช่ไหม
อันนี้เสื้อผู้บาดเจ็บครับ โดนแทงข้างหลังครับหลายแผล
ประมาณกี่แผลตอนที่มาเจออ่ะ
ประมาณ5 ถึง 6 แผลได้ครับ
5-6 แผลได้
เป็นแผลฉกรรจ์ครับ
ไหนอ๋อนี่คือเสื้อของคนเจ็บ
เสื้อของผู้บาดเจ็บที่ตัดออกจาก
อ๋อคือเด็กปทุมคงคาใช่ไหม
ครับผม
คือโดนฟันแทงจากไหนยังไม่ทราบ
แทงครับ
โดนแทง
โดนมีดปลายแหลมแทง
โดนบนรถหรือว่าไง
โดนบนรถครับท้ายรถ
นะครับ ตอนนี้นะเราพามา อยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะเราพาอยู่ที่สน.ท่าเรือนะครับสน.ท่าเรือนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเรารับแจ้งว่า มีเด็กนักเรียนนะฮะเด็กนักเรียนนะครับรับแจ้งว่าเด็กนักเรียนโรงเรียนปทุมคงคาเนี่ยนะครับถูกแทงนะครับไหนนะ
เบื้องต้นที่มาเนี่ยเจอเด็กนอนอยู่นี้
อ๋อเด็กนอนด้านนี้เลย
ครับผมแล้วก็ดิ้นดิ้นเลือดพล่านเลย
แต่คือโดนมาจากไหนนี่รู้พอรู้ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่รถมาจอดที่สน.ท่าเรือแล้วแจ้งว่า
อ๋อคือคนขับพาขับมานี่เลย
ครับผมแจ้งว่ามีผู้บาดเจ็บ
นะครับ อันนี้คนขับอ่ะ
ใช่
พี่คนขับรถเมล์ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วตอนเขามาจากไหนยังไงอ่ะ
มาจากไหนยังไงครับ
มาออกมาจากสาธุประดิษฐ์มุ่งหน้าไปรามสอง
อ๋อสาธุประดิษฐ์ตรงใต้ด่วนนะ
ครับผมรับผู้โดยสารมาเรื่อย
อ่าฮะ รับผู้โดยสารมาเรื่อย
ก็วิ่งมาวิ่งมาก็มาถึงกรมศูนย์
ครับ กรมศูนย์
เด็กคนนี้ขึ้นมาเด็กนักเรียนเพิ่งเรียน
อ๋อเด็กคนเจ็บนี่นะ
เด็กคนนี้เด็กคนเจ็บนี่ขึ้นมา
อ่าครับ
ขึ้นมาปุ๊บ
ขึ้นเด็กคนนี้ขึ้นตรงแยกกรมศูนย์ใช่ไหม
ครับผมพอขึ้นมาปุ๊บผมก็วิ่งขึ้นทางด่วนปกติ
อ๋อฮะ
พอขึ้นมานิดนึงมันต่อยกัน
อ๋อ
ต่อยกันสักพักหนึ่งได้ยินว่าแทงแล้วผมก็บอกเลือดออกเต็มเลยเขาบอก ผมก็ไม่รู้จะทำไงโทรไป191เขาบอกเดี๋ยวประสานผมดูแล้วมันไม่ได้
พี่ขึ้นทางด่วนตรงไหนนะ
ท่าเรือ
อ๋อเดินท่าเรืออ๋อกรมศูนย์
กรมศูนย์ ออกจากกรมศูนย์มาเราก็เลี้ยวซ้ายขึ้นทางด่วนไง
อ๋อครับผมอ๋อพอ
เสร็จแล้วเราขึ้นมานิดเดียวเองมันแทง
ขึ้นจากไหนมาพี่เขาขึ้นจากไหนมา
กรมศูนย์เนี่ยออกจากกรมศูนย์มาขึ้นท่าเรือ
อ๋อเสร็จพี่ก็มาลงด่วนอันนั้นลงตรงนี้เลยใช่ไหม
ผมก็พามาลงนี่เลยเพราะว่ากลัวเขาจะหนีไง
แล้วเราเห็นผู้ก่อเหตุไหม
ก็จับได้อยู่
อ๋อจับได้อยู่อ๋อกี่คนอ่ะ
ก็ผมก็พาเข้ามาเนี่ย
กี่คนคนเดียว
รถตกลงรถอะไรมา
วัดปล่อย